สวัสดีครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมที่เดิมที่เก่านะครับผมเวลาใหม่ตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมวันนี้เราอยู่กันก็ที่เดิมก็คือใต้สะพานภูมิพล2นะครับผมพระประแดงนะ แถวหน้าโรงเรียนอำนวยวิทย์นะครับผมก็ปักหมุดกันมาได้นะตรงนี้ก็เราก็ให้ตกนะครับแต่ว่าก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับเช้าๆนะวันนี้เรามีเวลากันแค่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ผมก็มากับ Fishing Line ผู้ชายสายงัดนะครับผม ก็มีทั้ง ปังแล้วก็กุ้งสดนะ เราก็มาลองกันนะครับผมว่าจะได้ตัวไหม ดู ผู้ชายสายงัดเขา ลงไปซื้อกุ้งมานะครับ กุ้งไซส์นี้เราไปผัดกะเพรานะโอเค ใหญ่
เดี๋ยวตอนเย็นทำกับข้าวกินครับ
ใหญ่โคตรอ่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นกินกับข้าวกิน
ยังใหญ่อ่ะ เช้านี้น้ำขึ้นนะครับผมสายๆน้ำจะลง พอน้ำลงนี่ก็เรื่องใหญ่หน่อย น้ำแรง อ่ะลุ้นกันครับผมว่าจะได้ปลาอะไร เอามาแล้วครับ นั่นไง มาแล้ว ขยะโอ้ อ้าวโอ้โยนขยะไปแล้ว ดู นะ แล้วนะ ร้อยครับใส่หน้าหาดไปแล้วแรก อะไร เราไปดูน้าเขาก่อนนะครับ ว่าน้าเขามาแต่เช้าแล้วได้ไหม โอ้ ขอชมปลาน้าหน่อย มากี่โมงครับนะ ได้กี่ตัวละ ปลากด กดขาว อันนี้อะไรอ่ะนะไส้เดือนเหรอ ขอดูหน่อยนะครับโอ้ไซส์สวยอยู่นะ นี่ครับท่าน นี่ครับ สวายไม่ขึ้นเลยเนาะ
น้ำมันเค็ม หน้าฝน
นะ ช่วงนี้น้ำเค็ม รอลุ้นกันต่อไป เอา <laughs> ปลาจวดเปล่า <laughs> ช่วงนี้น้ำทะเลหนุนนะครับผม ก็น้ำก็จะเค็มนะพอน้ำเค็มปั๊บ สวาย ไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงมา มันก็จะหนีน้ำขึ้นไปนะ หนีน้ำเค็มนะสวาย ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้มีไซส์ครับมีไซส์ ไม่รู้กันดุกดุกดักดักอยู่ หัวโหมงแน่เลย น่าจะหัวโหมงนะครับผม ตีไม่ไกล หัวโหมงมาแล้วซา แต้มแรกครับผม อีมาแล้ว
เต็มปาก
ปลาหัวโหมงนะครับผม คล้ายๆปลากดนะ บางคนเขาก็เรียกปลากดกัน หัวโม่งหัวโม่งหรือหัวโม่งนี่แหละนะ นี่ครับ ที่สะพานภูมิพลนะครับผม น้ำเจ้าพระยา
ปวดไหนบอกว่าหมด
<laughs> จวดครับผมมันจวด มันเหมือนปลาหางกิ่วมากเลยนะฮะ เหมือนปลาหางกิ่วไหม ปลาหางกิ่วปลาม้า นะ สายพันธุ์ตระกูลเดียวกัน ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับ เก็บ ถ้ามันรอดออกไปได้ก็รอด ลงทุนกุ้งนะเพื่อแลกกับปลานะ มาแล้วมาอีกแล้ว หัวโมงแน่นอนครับผม นี่มีไซส์มีไซส์มีไซส์ โอ้โห ไอ้ มีไซส์
ตัวผมแต้ม3เลย
โอ้โหแต้มสามมาแล้วโอ้โหมีไซส์มีไซส์ กลืนทุกตัว โอ้ยกลืนตัวนี้ โอ้ได้มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับหัวโม่งครับหัวโม่ง หรือเขาเรียกปลากดกันนะ บางที่ก็เรียกปลากดปลากด <laughs> ปลาจวด <laughs> เหมือนเป็นลูกปลาหางกิ่วอะ โอ้ มีกรีดนะครับมีกรีด นี่ฮะ โอ้ยนึกว่าปลา
แล้วมันดึงก็โป่งเลยวะ
เฮ้ยน้องเนาะนึกว่าใหญ่ เป็นปลาจวดนะครับผมนึกว่าเป็นปลากดปลาหัวโม่ง ดึงซะคันกับตกน้ำนะ ยังอยู่ครับผมไม่รอดครับ <laughs> ไม่รอดตะข่าย เราก็ได้เวลากลับเราแล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้เวลาตกปลาไป
มันก็จะเหมือนกับว่า ลงทะเบียนด้วยอีเมล
3 ชั่วโมงนะครับผมมาแต่
ปุ๊บมันก็
6 โมงครับตก 6โมง
ตั้งช่องให้เราขึ้นมาเลยแล้วก็สามารถ
ตอนนี้ 9โมงครับพอดีมีงานเราต้องรีบกลับนะครับก็จะมีปลาจวดนะครับ
ทำคลิปอะไรลงไปก็ได้อะไร
แล้วก็
ถ้ามีคนมา
ปลากดนะครับ หรือว่าปลาหัวโม่งนะปลากดทะเลนะครับผม
ตามเรา
หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะฮะหนวดมันจะสั้นนะครับ มันจะไม่เหมือนปลากด
เมื่อก่อนเนี่ยมันให้ดูยอด
ไทยนะปลากดเหลืองหรือปลากดคังนะครับหน้าหนวดยาวนะครับ
ของเราอ่ะ 4,000 ชั่วโมงแล้วมีคนติดตาม
นี่
1,000 อะไรเงี้ย ได้
โอเคก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปตกที่ไหนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ดารา